ห้า อันดับตัวละครน่าเปิดประจำ patch สี่จุดหก ถึง สี่จุดแปด ตัวละคร ห้า ดาวตัวไหนน่าเปิดน่าตามบ้าง ควรรอตัวไหนดีนะ คลิปนี้ผมคัดมา ห้า ตัวละครตามลำดับไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึง ห้า ตัวละครน่าเปิดประจำ patch สี่จุดหก ถึง สี่จุดแปด นะครับ ซึ่งปฏิทินของเราเนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่ patch สี่จุดหก part สอง สิบสี่ พฤษภาคม ลากยาวจนไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หรือว่าวันสุดท้ายของ patch สี่จุดแปด นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปนัดลานการเมืองไฟกันเนี่ย ตัวละครไหนที่ rerun กลับมารวมไปถึงตัวใหม่ด้วยตัวไหนน่าเปิดบ้าง เรามาติดตามกันครับ ซึ่งข้อมูลในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีการเอาตัวของสถิติ ตัวละครที่ไม่ได้ rerun มานานแล้วนะครับ มาบวกกับตัวละครอีกกลุ่มหนึ่งที่มีโอกาสเข้าตู้รวมปรารถนา ผมจะตัดกลุ่มนี้ทิ้งไป ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นปฏิทินดังต่อไปนี้ครับ ซึ่งถ้าเราไล่ตั้งแต่ patch สี่จุดหก part สอง เป็นต้นไปเนี่ย เรามาจัดอันดับ ห้า ตัวละครกันครับ แอะแอะก่อนที่จะไปเริ่มจัดอันดับกัน ใครกำลังตั้งใจว่าจะเติมเพชรละก็อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ เติมสะดวกสุดๆผ่านเว็บไซต์ครับ ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ในเกมด้วย เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนครับ ไม่ยุ่งยากแล้วสะดวกขนาดนี้ ถ้าอยากจะลองเติมแล้วก็ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ ไปเช็ครายละเอียดแล้วไปเติมกัน แล้วก็กลับไปดูคลิปจัดอันดับตัวละครกันครับ อันดับที่ห้า
Not that I doubt your fighting ability, of course. It's just so much more dangerous in there than I ever imagined. Oh, well, if it hurts, just let me know.
อันดับที่ห้าเนี่ยตกมาอยู่กับน้องตัวละครใหม่หนึ่งตัวครับ อย่างน้อง Sigewinne นั่นเองครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครธนู ห้า ดาวธาตุน้ำ และ Sigewinne เนี่ยมีการประกาศจาก Official แล้วว่าจะอยู่ใน patch สี่จุดเจ็ด แน่นอนครับ โดยผมมีการคาดการณ์ว่าเขาจะอยู่ในตู้ที่ สอง ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สำหรับน้อง Sigewinne นะครับ ภาพรวมของเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครสาย healer เป็นตัวละคร heal ที่อันดับ top tier ของเกมเลยครับสกิลของเขานะครับ สกิลธาตุเนี่ยจะเป็นการเรียกหยดน้ำเด้งดึงครับ เป็นหยดน้ำเนี่ยไปเด้งใส่หัว monster ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ซึ่งก็จะมีการทำ damage ธาตุน้ำแปะน้ำได้ แถมยังมี buff เสริมให้กับตัวของสกิลธาตุตัวละครนอกสนามด้วย และยังไม่พอครับ ที่สำคัญเขาก็ heal ได้ด้วย heal แบบ regen ทั้งทีมครับ แล้วก็มีความต่อเนื่องเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรด้วยส่วนสกิล ulti เขาเนี่ยก็จะมีความลอกพี่นิววิลเลจนิดนึงครับ เป็นการยิงปืนน้ำออกไปด้านหน้าครับผมทำ damage ต่อเนื่อง ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครสายพลังชีวิตนะครับ damage ก็พอได้ buff ก็ดี heal เนี่ยดีมากๆ ติดน้ำได้อีกปฏิกิริยาธาตุชงสบายเลย เพราะฉะนั้นตัวละคร Sigewinne เนี่ยภาพรวมถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครทรงคุณค่าของสาย heal เลยครับ แต่เพราะว่าเป็นตัวละครสาย heal ครับ ผมก็เลยแบบให้อันดับขอเริ่มต้นที่ ห้า ละกัน เพราะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัวละคร damage หลักไปทาง damage ก่อนดีกว่า แล้วตัว heal เนี่ยค่อยมาปิดท้ายที่หลังครับ
Belligerence and avarice. For these vices, I'm afraid I can offer no cure.
A good beating ought to do it.
ซึ่งอันดับที่ ห้า เนี่ยแถมแบบ ห้าจุดห้า อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็คือคุณหมอ baizhu ครับผม คุณหมอไปของเรา ต้องบอกว่าตัว heal น่ะสามตัวผมเนี่ยให้อันดับพอๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sigewinne baizhu หรือว่าเจ้าวังวนเมคาครับ สามตัวละครนี้ heal ได้ดีทั้งหมด แต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ทีมที่เราเล่นครับว่าเราต้องการตัวแปะน้ำแปะไม้ หรือว่าตัวละครอย่างพุ่งลงโจมตีอย่างเจ้าวังวนเมคากระจายลมแบบนี้ เพราะฉะนั้นหมอเนี่ยถ้าเอาจริงๆก็อยู่อันดับที่ห้าได้คู่กับน้อง Sigewinne เลยครับ โดย status ต่างๆของหมอที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับผมก็เป็นดังนี้เลย และ อาร์ติแฟกต์ เซตนี้นะครับผมเซต Song of Day Pass เนี่ย Sigewinne ก็ใส่ได้เช่นกันนะครับ ใส่เป็นตัวของนาฬิกาพลังชีวิต ถ้วยพลังชีวิต แล้วก็หมวกเนี่ยอาจจะเป็น cri ทำ damage เสริมก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าพลังชีวิตยังไม่ถึง cap ของเขา ก็เป็นหมวกพลังชีวิตได้ครับ อันดับที่สี่
Stop you thief! Get back here! How's he so fast?
Going somewhere?
และอันดับที่สี่ก็มาตกอยู่กับ navia นะครับผมสำหรับตัวละครนี้ดาบใหญ่ ห้า ดาวธาตุหิน มีความคาดการณ์ว่าอาจจะอยู่ใน patch สี่จุดแปด เป็นอาจจะนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สิบเจ็ด กรกฎาคม หรือว่า หก สิงหาคมครับ เพราะตัวละครอย่าง navia เนี่ยยังไม่เคย rerun เลย แล้วก็มาในช่วง patch ต้นๆของ Fontaine ด้วยครับ อีกหนึ่งตัวละครที่น่าเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับตัวละครกลุ่มธาตุหินครับ ปกติธาตุหินเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนเล่นอยู่แล้ว แถมดาบใหญ่เนี่ยก็ไม่เป็นที่นิยมนักครับ แต่ว่า navia เนี่ยเรียกว่ามันล้มล้างทุกอย่างไปหมดเลยครับ เป็นหนึ่งในตัวละคร damage หลักที่เล่นง่ายน่าเปิด เหมาะกับผู้เล่นใหม่ด้วย ไม่ต้องคิดเรื่องปฏิกิริยาธาตุอะไรเลย navia เนี่ยแรงได้เลยครับ แล้วก็หาตัวละครมาเล่นด้วยค่อนข้างง่ายด้วยครับ สกิลธาตุของ navia จะเป็นการรวบรวมผลึกหินครับ เป็นเหมือนกับกระสุนเก็บเอาไว้ reload เก็บเอาไว้ เสร็จแล้วก็ยิงออกไปทำ damage ได้อย่างรุนแรง เรียกว่าแสนแบบง่ายๆเลยครับ ส่วนสกิล ulti จะเรียกตัวของป้อมปืน ยิงระเบิดสนับสนุนอยู่เรื่อยๆครับ และก็จะได้กระสุนเก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็ยิงวนไปครับ การเล่น navia เนี่ยก็จะต้องมีตัวละครอื่นมาชงชงธาตุครับ ให้เกิดผลึกเกิดขึ้น เก็บผลึกแล้วก็ยิง เก็บผลึกแล้วก็ยิงวนไปแบบนี้ครับ ตัวละครนี้ค่อนข้างเหมาะกับผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นที่ยังไม่ค่อยชำนาญมากเกี่ยวกับตัวของปฏิกิริยาธาตุ และก็สามารถแบกคอนเทนต์ได้หลาย ๆ อย่างของเกมยัน end game ได้เลยครับ เป็น damage หลักที่มาเปลี่ยนโลกของธาตุหินไปเลย หนึ่ง ตัวครับ status ที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ สาม
If he was going out there to study ancient runes anyway, why didn't he travel with me? We could have split the cost.
อันดับที่ สาม ตกมาอยู่กับ Alhaitham ครับผม หรือว่าพี่แต้มของหลายๆคนนั่นเอง ตัวละครสายดาบธาตุไม้ ที่ถูกคาดการณ์ว่าจะเข้าในวันที่ ห้า มิถุนายนใน patch สี่จุดเจ็ด part หนึ่ง ครับ ตัวละคร Alhaitham จะมีความโดดเด่นมากๆ ในการทำ damage แบบผสมผสาน ระหว่างสายชำนาญธาตุกับสาย damage ครับ ซึ่งพอขึ้นว่าชำนาญธาตุเนี่ยก็จะเหมาะกับผู้เล่นสายฟรี หรือว่าใครที่ไม่ได้เติมเยอะครับโดยสกิลธาตุของเขานะครับจะเป็นการพุ่งออกไปทำ damage หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีกระจกมาอยู่ข้างๆตัวครับ เวลาโจมตีปกติครับก็จะเกิดตัวของ projection attack เป็นตัวของกระจกเนี่ยตกลงมาบ้าง กระจกเนี่ยปาดซ้ายปาดขวาบ้างแบบนี้ครับ ซึ่ง damage ของการ projection attack ความขี้โกงของเขาคือมันสามารถติดปฏิกิริยาธาตุได้ถี่ๆครับ ก็คือ ไอ ซี ดี น้อยนั่นเอง ส่วนสกิล ulti เนี่ยก็เอาไว้ใช้ในการเรียกกระจกนั่นแหละ แล้วก็ทำ damage ได้ด้วยครับ เป็นแบบชึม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 แบบนี้เท่ๆครับผม การเล่นของตัวละครนี้นะครับก็มีความซับซ้อนนิดนึง คือเรื่องของการบริหารกระจกครับ ถ้าเราเนี่ยสามารถวนตัวของสกิลได้อย่างต่อเนื่อง ตัวละครนี้ก็จะมีประสิทธิภาพมากๆครับ และตัวละครนี้สิ่งที่ต่างจาก navia นะครับผมก็คือโดยภาพรวมเนี่ยถ้าเกิดว่า full team แล้วทีมของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างดุดันได้หลาย ๆ แบบครับ สาย Hyperbloom ก็ได้สายตัวของแพร่ขยายแบบนี้ก็ได้ แต่ก็ต้องแลกมากับตัวละครในทีมที่พร้อมประมาณหนึ่งที่จะมาชงปฏิกิริยาธาตุต่างๆครับ ความเหมาะกับผู้เล่นใหม่เนี่ยถือว่าเหมาะค่อนไปทางดีเลยครับ เกือบๆเท่า navia เลย แต่แอบเชียร์ navia มากกว่านิดนึง จริงๆ พี่ Alhaitham กับ navia เนี่ยถือว่าอยู่ใน rank พอๆกันครับสำหรับตัวละครหน้าเปิด status ที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้นะครับก็เป็นดังต่อไปนี้เลย อันดับที่สอง
Many of my habits are customs I've adopted from the Marechaussee hunter tradition. They fought against monsters, while I fight against lawbreakers. For when I draw my blade, I am but an instrument of Fontaine's law.
อันดับที่ สอง ตกมาอยู่กับคอลีนครับผม ตัวละครดาบ ห้า ดาวธาตุไฟฟ้า คอลีนเนี่ยมีความคาดการณ์ว่าเขาจะอยู่ในตู้ สี่จุดเจ็ด part ที่ หนึ่ง นะครับผม ก็คือวันที่ ห้า มิถุนายนนั่นเอง เรียกว่าตู้ถัดไปจากปัจจุบันในคลิปนี้เลยครับ โดยภาพรวมของคอลีนนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครของเกม Genshin Impact ที่มีความดุดันมากๆ gameplay เฉพาะตัวมากๆครับ ความแรงเนี่ยได้ประมาณหนึ่งไม่แรงมากนัก แต่ว่าความถี่เนี่ยเรียกว่าสุดๆ เรียกว่าที่สุดในเกมเลยครับ เขาเนี่ยสามารถทำ damage ธาตุไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องแล้วถี่มากๆ ผสมผสานการยิงปืนแล้วก็ดาบของเขาครับ สกิลธาตุเขาจะมีอยู่ สอง โหมดนะครับ ก็คือโหมดที่เราใช้ปืนออกไปยิง แล้วก็มีโหมดที่ใช้ดาบเนี่ยพุ่งตัวออกไปด้านหน้าครับ ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด็ดของตัวละครนี้เลยครับ ยิงยิงแล้วก็พุ่งไปพุ่งมาครับ gameplay เนี่ยสนุกเลยทีเดียวครับส่วนสกิล ulti ของเขาเนี่ยก็จะเป็นการทำ damage ธาตุไฟฟ้าแบบรัวๆนะครับผม และมีอีกหนึ่งสิ่งครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับตัวละครคอลีน คือตัวละครนี้จะมีการเล่นกับค่าบ่วงพันธะชีวันครับ ยังไม่พอครับ ตัวละครนี้พอเล่นกับบ่วงปุ๊บก็จะต้องมีความฮิวได้ครับผม ตัวละครนี้ฮิวได้ดีเลยทีเดียว ดีกว่าอเล็กชิโนด้วยในเรื่องของการที่รักษาชีวิตเอาไว้ครับ ยิงยิงฮิวยิงยิงฮิวได้เรื่อยๆครับผม คอลีนเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ friendly มากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นระดับกลางครับ แล้วก็ผู้เล่นปลายเกมด้วย ถ้าใครไม่มีตัวละคร damage อะไรเลยสักตัวใน ไอ ดี นะครับผมอยากหาเป็นตัวละครตัวแรกนะ คอลีนเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเชียร์เลยครับ อาจจะไม่ต้องทำ damage ไฟฟ้าแรงมาก แต่เอาไปติดไฟฟ้า แล้วก็ชงปฏิกิริยาไปเรื่อยๆในช่วงต้นเกม แล้วคอลีนพอที่จะดึงเลือดตัวเองได้บ้าง ก็ถือว่าโดยภาพภาพรวมๆแล้วน่าเปิดมากๆเลยครับใครที่อยากหาของหรือว่าไอเทมรอนะครับ ตัวละครนี้ด้วยความเล่นกับบ่วงครับ เซตบ่วงพันธชีวันครับ ก็จะเหมาะที่สุด แล้วก็ทำ อาร์ติแฟกต์ เป็นพลังโจมตี พลังโจมตี อัตราคลิหรือว่าความแรงคลิครับ คล้ายๆกับอเล็กชิโนเลย อันดับที่หนึ่ง
Uh, Mm. Vocal cords ready, blood sugar replenished. Let the show begin!
และอันดับที่หนึ่งของเราก็มาตกอยู่กับเทพน้ำ Furina นั่นเองครับผม ตัวละครดาบธาตุน้ำ ห้า ดาว ซึ่ง Furina เนี่ยเรามีการคาดการณ์ว่าเขาจะเข้าพร้อมกับน้อง Sigewinne ใน patch สี่จุดเจ็ด part สองครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถ้าเป็นแบบนี้จริงแล้วก็ก็ลงตัวกับตัวละครฮิวเลยครับ โดยภาพรวมของเทพน้ำนะครับ จุดที่เด่นที่สุดของเขาคือเป็นตัวละครที่สามารถ buff ได้แรงที่สุดในเกมครับ เรียกว่าสามารถพาตัวละครอะไรก็ได้ของเกม Genshin Impact ให้ damage พุ่งทะยานขึ้นมาได้หมดเลยครับ buff ดีที่สุดในเกมณตอนนี้เลยครับ และก็คาดว่าไม่มีใครที่จะ buff ได้แรงกว่า Furina แล้วแหละ เพราะ Furina มาพร้อมกับเงื่อนไขเต็มไปหมดเลยครับ โดยสกิลธาตุของ Furina นะครับจะเป็นการเรียกเจ้าน้องซีฟู้ดสามตัวนะครับออกมา น้องๆเนี่ยจะ warp ไปทำ damage ธาตุน้ำอย่างต่อเนื่องครับ ก็เลยเป็นตัวละคร damage รองที่สามารถแปะน้ำได้ด้วยทำ damage ธาตุน้ำได้ด้วย แต่ก็ต้องแลกมากับทุกๆ ครั้งที่เจ้าน้องซีฟู้ดตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยตีศัตรูนะครับเลือดของตัวละครทั้งทีมของเราก็จะลดลงไปเลยทันทีครับลดแบบไม่มีเหตุผล และจะลดลงไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณครึ่งหลอดครับและอีกส่วนหนึ่งส่วนของสกิล ulti นะครับก็โดดเด่นไม่แพ้สกิลธาตุเลยคือการ buff นั่นเองครับ โดยการ buff ของ Furina เนี่ยจะมีวงขอบขอบรอบจอนะครับผม อันเนี้ยเราจะเรียกว่าสถานะที่เราเก็บค่า fanfare ครับ โดยสถานะนี้หากเราเนี่ยเก็บจนมีแสงวูบออกมานะครับ ตอนนั้นเนี่ย buff ของ Furina เรียกว่าเต็มแล้ว ซึ่ง buff นั้นเนี่ยจะแรงที่สุดณจุดนั้นแหละครับ อ้าวแล้วเราจะเก็บยังไงกับค่า fanfare ค่านี้จะเก็บก็ต่อเมื่อตัวละครในทีมของเรามีการเพิ่มหรือว่าลดลงของเลือดครับ นั่นหมายความว่า Furina เนี่ยลดเลือดตัวละครในทีมไปแล้ว แล้วก็จริงๆสกิลธาตุเขาก็มี heal ได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่มีใครใช้เท่าไหร่ครับ เราก็จะต้องหาตัวละคร heal มาแทนครับผม ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเล่นตัวละครนี้เพิ่มขึ้นมาครับ การเล่นตัวละครนี้เนี่ยก็จะเปิดสกิลธาตุสกิล ulti วนๆกันไปแบบนี้ และจะต้องมีตัว heal มาช่วยดึงเลือดอยู่เสมอครับ ตัวละครนี้เนี่ยจึงไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นใหม่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เลย ตัวละครนี้เรียกว่าถ้าเปิดมาติด ไอ ดี ไปก่อน แล้วก็ค่อยไปปั้นที่หลังแบบนี้พอได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะปั้นเป็นตัวละครแรก ๆของเกมแล้วก็อาจจะวูบเอาง่ายๆนะครับ แต่ผู้เล่นระดับกลางเกมขึ้นไปจนถึงปลายเกมนะครับ หากใครเนี่ยต้องการตัว buff ตัวละครนี้คือที่สุดแล้วครับ เราเนี่ยจะต้องปั้นตัว heal สักหน่อย มีทีมที่พร้อมสักหน่อย ตัวละครนี้ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆไปเลย เกม Genshin เนี่ยตัวละครแต่ละตัวที่เขาแรงๆกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะแรงจากตัวละคร buff นี่แหละครับ status ที่ทุกคนเห็นกันในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นดังต่อไปนี้ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิป ห้า อันดับตัวละครที่แนะนำให้เพื่อนๆเปิดในช่วง สี่จุดหก ถึง สี่จุดแปด นี้ครับอ่ะอ่ะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีข้อแย้งอยู่ในใจกับบางตัวละครหลายๆตัวเลยใช่ไหมล่ะ ผมขอพูดเอาไว้สักหน่อยนึงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนิโลนะครับผมอีกหนึ่งตัวละครที่จริงๆก็อยากเชียร์มากๆเหมือนกัน ตัวละครสายมะเฟืองที่เหมาะกับสายฟรีมากๆนะครับนิโลเนี่ยของดีอีกหนึ่งตัวของเกมหรือจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่คาดว่าจะเข้าตอน สี่จุดแปด อย่างเอมิลี่ แต่ว่าเอมิลี่เนี่ยยังไม่มีเบาะแสหรือว่าความสามารถอะไรของเขาออกมาเลย แต่คาดว่าจะเป็นตัวละครที่เล่นกับเผาไหม้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องรอดูความสามารถก่อนถึงจะบอกได้ว่าเฮ้ยตัวละครนี้เขาจะสเกลประมาณไหนนะและอีกหนึ่งตัวนะครับที่ต้องพูดย้ำแล้วย้ำอีกนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือตัวของปู่จงลี่นั่นเองครับหากว่าปู่จงลี่เนี่ยมีการ rerun เมื่อไหร่ก็ตามนะครับหรือเขาเนี่ยถูกยัดลงไปในตู้รวมปรารถนาผมจะให้ตัวละครจงลี่เป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การมีติด ไอ ดี ที่สุดของเกมเลยครับเรียกว่าอันดับหนึ่งแซงทุกทางโค้งไปเลยเป็นที่หนึ่งในทุกๆโพลครับสำหรับตัวละครจงลี่ครับ rerun เมื่อไหร่ใครยังไม่มีเปิด ซี ศูนย์ ติด ไอ ดี กันไว้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ผมมีของรางวัลเป็นพรแห่งดวงจันทร์มาแจกเพื่อนๆสัก สาม รางวัลครับสำหรับใครเนี่ยที่แสดงความคิดเห็นว่าตัวละครที่อยากเปิดคือตัวละครอะไรและทำไมต้องเปิดตัวละครนี้พร้อมกับใส่แฮชแท็กว่าเราจะไม่เกลือไปด้วยกันก็ลุ้นรับเลยครับผมจะสุ่มแจก สาม รางวัลสำหรับพรแห่งดวงจันทร์ครับผมจะประกาศผลหลังจากคลิปนี้อัพไปหนึ่งอาทิตย์นะครับเช็คผลได้ที่พินคอมเมนต์เลยครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมสึสึลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together!